บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ครับสิ้นเดือนนี้ 14 ล้านคนชัวร์
ชัวร์
และที่เหลือล่ะครับ
ที่เหลือตามมาแน่นอนครับคนที่ลงทะเบียนไว้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเราเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็จะ ดำเนินการให้เงิน 10,000 บาทถึงมือของประชาชนทุกคนตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ครับ
จุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันมาแน่นอนกลุ่มเปราะบาง 14.5 ล้านคนกางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะผู้สูงอายุผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะได้รับการแจกเงินเติมเป็นเงินสดอย่าลืมดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอื่นๆกลุ่มทั่วไปตามมาแน่นอนสำหรับพี่น้องประชาชนจะได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจวันนี้แถลงนโยบายต่อรัฐสภานะคะ12 กันยายน 2567 รายละเอียดทั้งหมดเป็นแบบไหนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐช่องทางในการจ่ายเงินมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยจะไม่ได้ชวดรับสิทธิ์รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารแล้วก็คลิปของท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับนันด้วยอัปเดตกันเลยค่ะ
ครับสิ้นเดือนนี้ 14 ล้านคนชัวร์
ชัวร์
และที่เหลือล่ะครับ
ที่เหลือตามมาแน่นอนครับคนที่ลงทะเบียนไว้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเราเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็จะ ดำเนินการให้เงิน 10,000 บาทถึงมือของประชาชนทุกคนตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ครับ
ยืนยันนะครับ
ยืนยันครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคือคลิปเสียงของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและตอนนี้ท่านก็ยืนยันนะคะว่าเตรียมที่จะแถลงรายละเอียดความชัดเจนให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบรับเงินแน่นอนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่รอคอยการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตเตรียมเฮได้เลยค่ะและยืนยันค่ะวันที่16กันยายน2567นี้กระทรวงการคลังนะคะโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทยังคงกำหนดเดิมและจะเปิดรายละเอียดทั้งหมดสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนผู้สูงอายุค่ะผู้ป่วยติดเตียงนะคะที่ไม่ใช่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็ไม่ใช่ผู้พิการต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่15กันยายน2567หากท่านไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีสมาร์ทโฟนท่านสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนไปลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการได้เลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนในวันที่16กันยายน2567ไปจนถึงวันที่15ตุลาคม2567นะคะโดยสามารถลงทะเบียนผ่านสถาบันการเงินของทางภาครัฐ3แห่งธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะคะหรือว่าธกส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศและฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนเอามาเป็นหลักฐานในการลงทะเบียนด้วยและสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถไปดำเนินการลงทะเบียนได้ด้วยตนเองนะคะจะมีรายละเอียดที่ชัดเจนให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งว่าท่านจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนแบบไหนอย่างไหนรอความชัดเจนอีกแป๊บหนึ่งค่ะคุณผู้ชมและในส่วนของการเติมเงินคุณผู้ชมในกลุ่มนี้คาดการว่าจะได้รับเงินนะคะในเดือนตุลาคม 2567 ไปจนถึงเดือนธันวาคม 2567 ค่ะ ซึ่งจะเป็นกลุ่มที่ 2 ในการรับเงินในครั้งนี้ แต่ต้องรอรายละเอียดและก็ความชัดเจนในกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นแค่กระแสข่าวในเรื่องของการจ่ายเงินแล้วก็แจกเงินชัดเจนจากท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ